ใจของเรา ที่จะถูกอบรม ให้สงบ ให้เป็นสมาธิ นอกจาก จะต้องรู้จักคำสอนวิธีปฏิบัติแล้ว ยังต้องหาอุบายให้กับจิตของตน ประกอบด้วยความเพียร และสติปัญญา กิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ อาการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของสมาธิ จะเป็นกามฉันท์พยาบาทถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา หรือในภาษาไทยก็คือ ความพอใจรักใคร่ในรูปเป็นต้น ความโกรธความพยาบาทความคิดร้าย ความท้อถอยเบื่อหน่ายง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านและความลังเล สงสัย อย่างใดอย่างหนึ่ง จะหมดไปได้ ต้องอาศัย สติปัญญา ช่วยพิจารณาให้เห็นและเป็นผู้ฉลาดคือใช้ปัญญานั่นแหละ แก้ไข อาการต่างๆเหล่านั้นที่มีอยู่ในตน ให้เบาบางและหมดไป สมมติว่า เรามีปกติชอบง่วง แก้โดยการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ยังแก้ไม่ตก ก็พึงนั่ง อยู่ในท่าสมาธิ เฉยๆ ใช้สติปัญญาตริตรองดู ว่าทำไม เราก็แก้ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้ว แต่อาการอย่างนี้ยังไม่ตก ก็ต้องดูจุดที่สำคัญคือว่า เรามีสติปัญญานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จนเกิดปิติแล้วหรือยัง ธรรมะอะไรบ้าง ที่เรานึกแล้ว ที่เรา ที่มันง่ายต่อการนึกของเรา เมื่อนึกแล้วจะเกิดสติปัญญาให้เห็นฟ้างฝากออกไป พึงใช้วิธีการอย่างนั้น อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องตามหลักที่พูดนี้ก็ได้ แต่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับในพระพุทธศาสนา หรือแม้ ทำอย่างไรอย่างไร ก็ไม่เป็นผล ก็นั่งลืมตา ทำตัวให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น สวดมนต์ก็ได้ สวดกลับไปกลับมาแล้วสวด จบไปแล้วก็สวดมาอีกซ้ำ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  แต่เวลาสวด ก็ต้องให้มีสติ จะสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ ก็มีสติอยู่ในการสวดนั้น ไม่ใช่ใจไปอย่างหนึ่งปากว่าไปอย่างหนึ่งและสวดสวดในใจก็นะไม่ต้องออกเสียง หรือบทใดที่เราสวดได้ก็สวดไปในใจมีสติ บางทีก็สวดเร็วบ้างมีสติตามทัน บางทีก็สวดช้าๆมีสติชะลอตามที่สวดนั้นได้ แต่สวดช้าก็มีสติตามได้แต่สวดเร็วก็มีสติตามได้ วิธีการต่างๆที่จะแก้มีมากมาย ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของตน ถ้าหากว่า อาการดังกล่าวมีง่วงเป็นต้นเกิดแล้วไม่แก้ ก็เหมือนกับว่าเราทำของหายแล้วไม่หา ถ้าไม่หาไม่มีโอกาสพบ เมื่อมีไม่มีโอกาสพบของนั้นก็สูญไป ควรที่จะหาได้แต่ไม่หา ข้อนี้ฉันใด <coughs> สมาธิที่ยังไม่เกิดกับจิต ไม่มุ่งแสวงหาคือไม่มุ่งแก้ไข ก็เช่นเดียวกัน ทุกคนมีสิทธิ ที่จะได้เห็นได้บรรลุสมาธิ จิตย่อมเข้าสู่สมาธิได้ แต่จะเข้าสู่สมาธิได้ ก็ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามและสติปัญญาเข้าประกอบดังกล่าวมา อย่าปล่อยความเป็นไปให้เกิดความอ่อนแอ พอง่วงก็คลายความเพียร นอนบ้างนั่งหลับบ้างเป็นต้น อาการอย่างนี้ก็หมายความว่าไม่ได้แก้ไขนิสัย จิตใจของเรา ให้เข้าสู่ครองธรรมเลย น่าเสียดายในการบวชเหมือนกัน <coughs> เพราะเวลาอื่นนั้น เราไม่มีโอกาสที่จะ ปฏิบัติได้เหมือนอย่างขณะนี้และเฉพาะอย่างยิ่ง ร่างกายยังแข็งแรง สติปัญญายังว่องไว จะใช้ความสามารถในวัยหนุ่มในวัยที่กำลังมีแรงอยู่นี้จะมีผลดีกว่าวัยแก่ๆวัยพอแก่แล้วอะไรก็เสื่องซึมไปหมด อยากจะให้จำอะไรได้ก็จำไม่ได้ จำได้เดี๋ยวเดียวก็ลืมไป ความปวดเมื่อยร่างกายก็รุกเร้าเข้ามา และอื่นๆอีกโรคภัยไข้เจ็บก็อ่อนแอหวั่นไหวต่ออากาศเป็นต้น ไม่แข็งแรงก็ชุ่มกระชวย เหมือนดังคนหนุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในวัยที่กำลังแข็งแรงในวัยหนุ่ม พร้อมได้บวชในพระศาสนา แต่ไม่ใช้กำลังในช่วงนี้บำเพ็ญบุญ แล้วจะไปบำเพ็ญบุญช่วงไหนรอแก่นั้นไม่ไหวไม่ไหวจริงๆอะไรสักนิดนึงก็อ่อนแอไปหมด พอไปถึงเวลานั้นเข้าอยากจะบำเพ็ญบุญ อยากจะรักษาศีลเจริญภาวนา ก็ทำไม่ไหวแล้วถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อน เหมือนกับหลวงพ่อจรัญที่ท่านว่า เวลาปากดีไม่สวดมนต์ เวลาหูดีไม่ฟังธรรม เวลาร่างกายแข็งแรงดีไม่เข้าวัดไม่ภาวนาไม่บำเพ็ญ ทานศีลภาวนา ครั้นเมื่อร่างกายทรุดโทรมโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มือสั่นเท้าสั่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยว มือหงิกมืองอแล้วจะคิดไหว้พระแล้วจะคิดบำเพ็ญกุศลต่างๆทางพระศาสนา นั่นก็ทำไม่ได้ ทั้งยังไม่เคยชินกับที่เคยได้รับการฝึกมา เป็นที่น่าเสียดายว่าอย่าลืมว่า ทุกคนจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย หนีความแก่ความเจ็บความตายไปไม่พ้น เราจะเดินชีวิตของเราไปทางไหนก็ตาม แต่ช่องทางที่จะพาไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายนั้นไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกไม่ต้องเรียนรู้จะไปเอง โดยธรรมชาติ ครั้นเมื่อไปถึงช่องนั้นเขาแล้ว แม้จะไม่ปรารถนาไม่ต้องการก็หนีไม่พ้น ทุกคนจะมีสภาพความเป็นไปอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมด ชีวิตเมื่อหนุ่ม แม้จะประกอบกิจการงานต่างๆถึงจะเหนื่อยยากแต่เพียงใดก็ตามสามารถทำได้ และยังมีความสามารถที่จะ ปฏิบัติประกอบกิจที่เป็นกุศลก็คู่กันคู่กันไปก็ได้ จะเป็นกำไรในชีวิตอันหนึ่ง ถึงแม้ในวัยบั้นปลายเช่นห้าสิบปีขึ้นไป พอที่จะบำเพ็ญธรรมได้บ้าง ถ้าอายุไม่มากเกินไปช่วงเวลาบำเพ็ญธรรมก็น้อย สมมติว่าอายุสักเจ็ดสิบปีเริ่มบำเพ็ญธรรมเอาใจใส่ในกุศลอายุห้าสิบห้าปี เพียงสิบห้าปีถ้าเป็นฆราวาสได้ไม่มากเลยเพราะไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่เหมือนกับเป็นพระภิกษุในพระศาสนา ถ้าบำเพ็ญเพียรความดีตั้งแต่วัยยี่สิบปีขึ้นไป ไปถึงเจ็ดสิบปี ก็จะได้กำไรในชีวิตในการประพฤติปฏิบัติสั่งสมบุญกุศลความดีต่างๆให้พอกพูนมากมายยิ่งขึ้น นี่เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณา เฉพาะอย่างยิ่งผู้บุคคลผู้เข้ามาบวชในพระศาสนา ย่อมเป็นที่ปรารถนาของบิดามารดา ปรารถนาจะให้ลูกของตนบวชแล้วเป็นบัณฑิต <coughs> คือรู้จักธรรมรู้จักบาปรู้จักบุญ และได้ฝึกศีลสมาธิปัญญาให้เต็มภาคเต็มภูมิ ให้สมกับที่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ไม่มีเวลาอื่นใดที่จะเป็นลาภอันประเสริฐเหมือนชีวิตที่บวช ที่บวชอยู่อาจจะอึดอัดด้วยการรักษาศีลด้วยการต้องปฏิบัตินั่นล้วนแล้วแต่เป็นกิริยาของบุญทั้งนั้น ถ้าฝึกกิริยาเหล่านั้นไว้อย่างสม่ำเสมอจนช่ำชอง ต่อเนื่องกันไปจนเป็นนิสัยแล้วความอึดอัดความเหนื่อยหน่ายต่างๆนั้นจะไม่มีเลย มีแต่ความอิ่มใจมีแต่ความสบายใจพระสงฆ์ที่เข้าไปอยู่ในป่าอยู่ในที่วิเวก ห่างไกลผู้คนแม้อาหารการกินจะลำบากที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็ไม่สะดวกสบาย ครั้นได้มีโอกาสไปได้บ้านในเมืองแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าจะเกิดปิติเกิดความยินดีอึดอัดต่อความมากมายด้วยกัน สู้อยู่ในป่าเปลี่ยวโปร่งๆจิตใจย่อมผ่องแผ้วแจ่มใส กว่ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแท้ที่จริงในชีวิตของคนเรา ที่เกิดมาแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่จิตใจทั้งสิ้นไม่ใช่อยู่ที่สมบัติมากมาย มีบ้านมากมีที่ดินมากมีเครื่องใช้ไม้สอยมาก มีทรัพย์มากเป็นต้น <coughs> สิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุ ไม่มีใครเลยที่เวลาตายแล้วเอาสิ่งนี้ไปได้ ล้วนแล้วแต่ทิ้งไว้เป็นของเบื้องหลัง ถ้าเป็นผู้มีศีลมีธรรมบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเป็นนามธรรม เมื่อนำมาปฏิบัติกายวาจาใจของตน ให้เป็นไปตามศีลสมาธิปัญญาแล้ว คุณเหล่านี้เป็นเครื่องอบรมจิต ไม่ใช่เป็นเครื่องบำรุงกาย เป็นเครื่องอบรมจิตเวลาที่สรีระร่างกายแตกสลายอยู่ไม่ได้ จิตเป็นผู้ไปจุติไปกำเนิด ด้วยอำนาจของคุณที่ทำไว้ มากน้อยเพียงใด ย่อมเป็นไปตามอาการคือเรียกว่ากฎของกรรม ถ้าบำเพ็ญกุศลกรรมไว้ จิตก็ไปสู่สุคติถ้าบำเพ็ญอกุศลกรรมไว้ ก็ไปสู่ทุคติจะได้จะเสียตรงนี้ ทรัพย์สมบัติภายนอกนำไปไม่ได้ นอกจากทรัพย์สมบัติภายในคือศีลสมาธิปัญญา ตลอดจนกิริยาบุญที่ถูกที่ชอบ ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชในพระศาสนาแล้ว ควรสร้างควรมีปิติความยินดีว่าชีวิตของเรานับถือพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า เหมือนกับเราเป็นฆราวาสทางโลกอยากเรียนมหาวิทยาลัยอันนี้แล้วได้เข้าเรียนอันนั้นจริง ก็ควรเกิดปิติตั้งใจเล่าเรียนศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นให้จบตามความต้องการฉันใด เรานับถือพระพุทธศาสนาได้เข้ามาบวชเรียนเป็นพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ ให้ครบให้บริบูรณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การบำเพ็ญทางจิต ได้บรรลุมรรคผลหรือไม่บรรลุมรรคผลไม่เป็นไร ทำครั้งใดได้บุญเมื่อนั้นทำครั้งใดได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ทำมากๆก็สั่งสมไว้มากทำบ่อยๆก็สั่งสมไว้บ่อยทำบ่อยๆจิตถูกฝึกหัด ให้ตั้งอยู่ในสมาธิ <coughs> นานๆไปจิตก็เป็นสมาธิขึ้น อย่ากังวลอย่าสงสัยว่า สมาธิเป็นของยากหรือเป็นของช้า จะยากหรือจะช้านั้นขึ้นอยู่กับความเพียรและสติปัญญา อันหนึ่งคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพียงแต่เรียนรู้ไว้ดังที่เคยกล่าวว่าแบบภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้ เรียนแล้วต้องปฏิบัติตามทันทีตามอาการนั้น ผลของธรรมะมีสองชั้น คือชั้นนอกได้แก่ปริยัติ เล่าเรียนศึกษาจนจำได้พูดได้ ชั้นในคือปฏิบัติที่เกิดผลขึ้น <coughs> ทางกายและวาจารักษาศีลจนกายวาจาเป็นศีลรังเกียจสิ่งที่ผิดศีล ทางใจเป็นสมาธิอบอุ่นไปด้วยสมาธิอบอุ่นในความตั้งมั่น ชื่นชมอยู่กับความสุขที่เกิดจากความสงบนั้นด้วยความตั้งมั่น จะเห็นคุณพิเศษจิตที่มีความสุขด้วยสมาธิ เป็นจิตที่เป็นคุณค่าที่ล้นค่ายากที่จะมีสิ่งอื่นอันใดมาเปรียบได้ สุขที่เกิดจากวัตถุ แม้จะมีเงินทองมากมายเท่าไร ก็มีเท่าตามราคาของวัตถุ แต่สุขที่เกิดจากความสงบหาประมาณไม่ได้ และหาซื้อขายกันตามท้องตลาดก็ไม่ได้ ต้องหาด้วยการปฏิบัติ การปฏิบัติในชนิดนั้นสมัยเป็นฆราวาสไม่มีโอกาสเพียงพอ มีโอกาสในคราวบวชนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นผู้ที่บวชแล้วควรถือโอกาสนี้อย่าให้เสียเวลาเสียประโยชน์ ต่อการบวชเรียนในพระพุทธศาสนา ศีลสมาธิปัญญาที่สอนอยู่ยังสมบูรณ์แบบ ของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเสด็จดับขันไปนานแล้วก็ตาม ศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดยังสมบูรณ์ตามที่พระองค์ทรงยังทรงมีพระชนชีพอยู่นั้น จึงสามารถที่จะทำการปฏิบัติเมื่อผู้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา จะทำให้ศีลเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นได้ ไม่ไร้ประโยชน์ไม่เป็นหมัน แม้องค์สมเด็จพระศาสดาจะปรินิพพานไปแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นจงถือเอาหน้าที่แห่งการบวชและเวลาที่บวชอยู่นี้ ความเพียรประโยชน์ให้เข้าให้ถึงพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ได้ผลปรากฏขึ้นกับจิตของตนเองแม้สักครั้งเดียว ก็จะเห็นผลขึ้นทันที และต่อไปความยินดีในธรรมความเพียรในธรรมก็จะปรากฏเกิดขึ้น เหมือนบุคคล ที่ เดินทางไปชม บ้านเมืองอันหนึ่งอันใด แม้ไม่เคยไปเมื่อไปถึงสักครั้งเดียว ก็จะรู้จักความสวยงามอันนั้น ฉันใด แม้ภายหลังไม่ต้องมีผู้บอกทางก็สามารถไปได้ การอบรมจิตให้ถึงสมาธิก็เหมือนกัน จิตเมื่อเข้าถึงสู่สมาธิแล้ว ความเบา ความเย็น ความประณีต ความสงบสุข สุขที่เกิดจากจากสมาธิ เขาเรียกว่านิรามิสุข สุขที่ไม่อิงอามิตร คือไม่อิงกามคุณ ไม่อิงสิ่งต่างๆ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบแท้ๆ จึงเป็นสุขสุขที่ลึกซึ้ง มีความประณีต ต้องเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม จุดนี้เป็นเหตุให้บุคคลเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้า ด้วยความลึกซึ้ง เป็นฆราวาสยากมากที่เมื่อประกอบกิจการงานอยู่จะเข้าถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นแม้จะเข้าเพียงขณะเดียวครู่เดียว ก็นับว่าได้ประโยชน์อย่างมากมาย รวมความว่าจงอย่าประมาท ในโอกาสที่โอกาสที่ดีแล้วที่ได้เข้ามาบวชในพระศาสนา พ่อแม่ส่งเข้ามาบวชอยู่ในฐานะที่ดี เราตั้งใจจะบวชอยู่ในฐานะที่ดี จงพยายามฝึกฝนอบรมธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ถึงอีกตอนหนึ่ง เหมือนกับพ่อแม่ส่งเข้าโรงเรียน เราจะรู้เรื่องวิชาการต่างๆต้องเป็นหน้าที่ของตัวเราแล้ว พ่อแม่เป็นสนับสนุนเป็นแต่เพียงบุคคลผู้สนับสนุนฉันใด การเข้ามาบวชในพระศาสนานี้แล้ว ท่านส่งเข้ามาถึงพระศาสนานี้แล้ว ต่อไปจึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะฟองฝึกฝนปฏิบัติให้ได้ให้ถึง ตามควรแก่การปฏิบัตินั้นๆนี่เป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งของนักบวชทั้งหลายเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจพากันอบรมจิตสมาธิ ของตนอบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิ อย่าลืมอุปสรรคมีด้วยกันทุกคนทุกคนต้องแก้ไข หาทางให้พ้นจากอุปสรรคคือนิวรณ์ดังได้กล่าวมาแล้ว ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าปล่อยความท้อแท้ให้เกิดมีขึ้น ซึ่งจะหมายความว่าเป็นผู้แพ้ และยากมากที่จะมีโอกาสฟื้นขึ้นได้ พึงพยายามใช้ความภาคเพียรและสติปัญญาแก้ไขดังกล่าวมา ภาวนาพุทโธ พุทโธ ยังไม่สงบ หายใจเข้าหายใจออกยังไม่สงบ และ เมื่อไม่สงบแล้วยังมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกเช่นความง่วงเหงาหาวนอน ก็พึงแก้ตามอาการดังกล่าวมา แก้โดยการนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่หายก็นึกถึงพระธรรมบ้างนึกถึงพระสงฆ์บ้าง นึกถึงความดีของเราต่างๆบ้างว่ามีบ้างแล้วหรือยัง หรือไม่เช่นนั้น นั่งอยู่เฉยๆนึกในใจสวดมนต์ ดังได้กล่าวมาแล้ว หลายๆเที่ยวหลายๆบท แต่เวลาสวดก็ให้มีสติรู้ตามที่สวดเช่นเดียวกัน ถ้าบุคคลที่ทำชำนาญแล้ว เขาจะแบ่งอารมณ์ได้ จิตที่เคยสงบ จำความสงบนั้นได้ แต่ถ้าหากว่าวันใดมานั่งสมาธิแล้วเกิดความง่วงเขาจะแบ่งอารมณ์ รู้ว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการของความง่วงปล่อยวางเสีย แล้วนึกถึงอารมณ์แห่งความสงบ พอนึกถึงอารมณ์อารมณ์แห่งความสงบความตรึงใจแห่งความสงบก็จะเกิดขึ้น มีสติกำหนดรู้ความสงบนั้นไว้ที่เคยผ่านมาแล้ว เมื่อมีสติคุมจิตให้อยู่กับ อารมณ์ที่เคยสงบแล้วตั้งขึ้นใหม่ ใจก็จะมาสนใจกับความสงบจะเกิดความตื่น สภาพแห่งความง่วงเหงาหาวนอนก็จะหมดไป แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ถึงก็ต้องใช้อุบายอื่นเช่นสวดมนต์บ้าง และกิริยาอื่นๆบ้าง เฉพาะอย่างยิ่งอย่าท้อถอยถ้าไม่ท้อถอยก็หมายความผู้แสวงหาผู้บำเพ็ญ ถ้าท้อถอยก็ชื่อว่าไม่แสวงหาไม่บำเพ็ญ สิ่งใดที่หายแล้วไม่หาก็ไม่เจอ ต้องหาจึงจะเจอสิ่งใดที่ยังไม่มีก็ต้องแสวงหา ไม่แสวงหาก็ไม่ได้ ธรรมชาติความเป็นจริงอยู่อย่างนี้แม้ธรรมะก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจให้ดีให้มั่นคง ด้วยความภาคเพียรพยายาม ในการที่เราเข้ามาบวชในพระศาสนาตั้งใจรักษาศีลได้แล้ว ขั้นหนึ่งขั้นต้นต่อไปก็ตั้งใจทำสมาธิให้ได้ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็มีสิทธิที่จะได้ คำสอนของพระองค์เหมือนกับของฝันที่พระองค์ทรงให้ไว้ก่อนปรินิพพาน คือธรรมและวินัย เราเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีสิทธิที่จะได้รับ แต่ผู้ที่จะได้รับมันต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาคเพียรพยายามปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง ให้หายเป็นปลิดทิ้งไปจากจิตใจเหลือแต่ความปลอดโปร่ง นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งใจภาวนาดังที่เคยปฏิบัติมา แก้ไขสิ่งที่บกพร่อง พัฒนาสิ่งที่เป็นไปเพื่อความพ้นจากอำนาจของกิเลสหรือนิวรณ์ จิตจึงจะเกิดความเจริญจึงจะเกิดสมาธิขึ้นได้จงตั้งใจพากันปฏิบัติต่อไป